วันนี้ทางเลนโซ่เนี่ยได้จัดกิจกรรมพาไปลุยออฟโรดแบบจริงๆจังๆเลย
เราก็ตั้งคำถามรอไว้แล้วว่าไม่รอด มันไม่น่าจะแบบเฮ้ยไปได้แบบ นิ่งๆ ผมคิดว่ามันจะมีการฟรีด้วย
เอาแบบ ความคิดเห็นส่วนตัวนะ คือผมไม่ค่อยมั่นใจยางไทยมาแต่ไหนแต่ไร
ปกติยางก้อนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะดังกว่านี้นะ มันเงียบทำได้ดีนะครับเรื่องความเงียบ
แต่ก็ไม่ได้เงียบอะไรแบบว่าเป็นดอก เอช พี แต่ว่าในระดับของ อาร์ ที แล้วถือว่าโอเค ถือว่าผ่านครับ
แต่วันนี้เลนโซ่ทำให้เห็นแล้วว่าแบบ การพาเรามาทดสอบในการใช้งานจริงๆลุยจริงๆมันตอบโจทย์การใช้งานได้จริงๆครับ
แม้กระทั่งเป็นทางที่เป็นหลุมเป็นโคลนมันไปแบบ smooth ไม่มีสไลด์
ปกติการถ้าถ้าถ้ายางมันสลัดเลนออกไปไม่ไม่หมดเนี่ยมันจะเกิดอาการลื่น
มันจะต้องดิ้นดิ้นเพื่อจะขึ้นไอ้นี่ไม่ต้องดิ้น ไม่ไป ไปได้ ดื้อ
จิกได้ดีครับ นะไม่ฟรีทิ้งเลย
ถ้ามันไปไปได้ขนาดนี้ ผมว่าในเมืองไทยไปที่ไหนก็ได้ จริงปะ?